เอาละค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าปี 2558 เนี่ย ประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC อย่างเต็มรูปแบบ รู้กันไหมคะ รู้ โอเค ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง รู้ค่ะ เก่งจริงๆเลย อย่างนี้เอาพรุ่งนี้เขียนการบ้านมาส่งครูด้วย โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ มีใครสงสัยอะไรบ้างไหมคะ เต็มเลย เอาคนนี้ก่อนละกัน
ถ้าเปิดประเทศ AEC แล้วเราจะยังได้เรียนภาษาไทยไหมครับ
เราจัดตั้งอาเซียนขึ้นเพื่ออะไรคะ ถ้าประเทศเราเข้าร่วมประชาคมอาเซียนแล้วประเทศเราจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจริงเหรอคะ
ถ้าเราไปประเทศเวียดนามเราจะพูดภาษาเวียดนามหรือภาษาอังกฤษคะ
ถ้ารวมประเทศแล้วภาษีจะจ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ
<laughs> เอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวครูกลับไปหาคำตอบมาให้ในวันพรุ่งนี้ ได้ไหมเนาะงั้นวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วล่ะ มีอะไรช่วยไหมครับ
ก็ มีนะคะ
ก็ ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำดีกว่า คือตอนนี้เนี่ยทางสภากรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีจัดอบรมโครงการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาตนเอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการแล้วก็วิชาชีพครูผู้บริหารแล้วก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องนี่แหละ ก็ที่เขาจัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถ ให้เราพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้านี่เอง แล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาเด็กนักเรียนเขาถามเราเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องอายแล้วก็ต้องไม่กล้าตอบแบบนี้ไง
งั้นดีเลยค่ะ ฉันต้องไปเข้าอบรมด้วยแน่ๆค่ะ จะได้ตอบข้อสงสัยของเด็กๆได้ งั้นเอางี้ไหมคะ ไปทานข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งถือว่าขอบคุณที่แนะนำโครงการดีๆแบบนี้ให้อะค่ะ
อย่างนี้มันก็จะดีอะสิครับนำไปเลยครับ กำลังหิวเลย บุคลากรครูครับถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์และวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลการทำงานต้องสามารถปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับซึ่งทางสภากรุงเทพมหานครก็ได้มีการเตรียมนโยบายไว้3เรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องภาษาต่างประเทศเรื่องเทคโนโลยีและหลักสูตรโตไปไม่โกงครับเพื่อเป็นการสร้างวินัยและมารยาทที่ดีทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการปลูกฝังและสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้ตั้งแต่ในวัยเด็กครับ
ตรงนี้ทาง สภาของเราก็ได้มีการอนุมัติในการแลกเปลี่ยนนะครับในการบุคลากรด้วยและก็นักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นการเตรียมพร้อม ที่การที่จะสนับสนุนในโครงการอาเซียนด้วยครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับอาเซียนนะคะอ่ะเปิดสมุดค่ะโจทย์นะคะการเตรียมความพร้อมใน3เรื่องของ AEC ข้อ1ค่ะความพร้อมในเรื่องของภาษาต่างประเทศ เน้นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ข้อ2นะคะความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีข้อ3ค่ะความตระหนักในเรื่องของภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย สรุปนะคะ ความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในอาเซียนจึงได้มีบทบาทนะคะต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของอาเซียนให้เจริญก้าวหน้า และสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ครับ
คือว่าพี่คนนั้นนะครับเขาฝากให้ผมมาถามคุณครูว่าคุณครูคนสวยมีแฟนหรือยังอะครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ